สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ภารกิจ ห้า วัน Fit พิชิตหุ่น Firm by Ultrapro และ Zemax นะครับ นี่คือวันสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาบริหารกล้ามเนื้อ สาม ส่วน โดยเน้นไปที่กล้ามเนื้อแขนด้านหน้าและหลัง รวมทั้งกล้ามเนื้อหน้าท้อง ใครอยากรู้วิธีปั้นซิกแพคต้องดูให้จบครับ มาเริ่มกันที่ท่าแรกของการบริหารกล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับ เรียกว่า standing barbell curl เป็นการบริหารที่ต้องอาศัยคานเหล็กและแผ่นน้ำหนักท่านี้เริ่มต้นด้วยการยืนให้เท้าทั้งสองข้าง มีความกว้างประมาณหัวไหล่ครับ ล็อกแขนให้ขนาบข้างลำตัว และเมื่อยกคานน้ำหนักขึ้นให้ยืดศอกมาด้านหน้าเล็กน้อย และลดแขนลงอย่างช้าๆ เมื่อผ่อนคานน้ำหนักลง ซึ่งการบริหารท่านี้จะต้องไม่โยกตัวไปมาครับ มาต่อกันที่ท่าที่สองของการบริหารกล้ามเนื้อหน้าแขน เรียกว่า Dumbbell Ultimate Curl ในท่านี้จะยืนหรือว่านั่งบริหารก็ได้นะครับ ตามสะดวกในขณะที่ยกดัมเบลขึ้นให้หมุนแขนเอานิ้วก้อยเข้าหาตัว โดยค่อยๆคลายดัมเบลออกอย่างช้าๆ ในขณะที่ยกดัมเบลขึ้น ให้หมุนแขนเอานิ้วก้อยเข้าหาลำตัว และค่อยๆคลายดัมเบลออกอย่างช้าๆ เมื่อกลับเข้าสู่ท่าเริ่มต้น ท่าที่สามเรียกว่า Tricep Dip ท่านี้จะบริหารกล้ามเนื้อหลังแขน ซึ่งสำหรับมือใหม่ไม่จำเป็นต้องมีแผ่นถ่วงน้ำหนักเอาไว้ด้านหน้าขาก็ได้นะครับแต่ถ้าใครชำนาญแล้วจะเพิ่มความยากขึ้นก็ไม่ว่ากัน สำหรับ Tricep Dip ในจังหวะที่ดันตัวขึ้น ต้องเกร็งแขน แอ่นหลัง และยกหน้าอกพร้อมๆกัน ที่สำคัญต้องทำอย่างช้าๆครับ ท่าที่สี่เรียกว่า Oblique Crunch ท่านี้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้าง ขณะที่บริหารจะต้องเกร็งกล้ามเนื้อข้างลำตัวหรือสี่ข้างเอาไว้ตลอด แต่ในท่านี้ให้หายใจออกพร้อมกับยกขาและแขนเข้ามาพร้อมกัน และท่าที่ห้าในการบริหารกล้ามเนื้อในวันสุดท้าย เราจะมาปิดท้ายด้วยท่าที่เรียกว่า Hanging Leg Raise ซึ่งหากพิจารณาจากท่าบริหารอาจจะดูยากสักเล็กน้อย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กับกล้ามเนื้อหน้าท้องบอกเลยว่าโดนเต็มๆครับ เริ่มจากยกขาทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกัน โดยใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง แล้วค่อยๆลดลง ผ่อนเข่าได้เล็กน้อยแต่ไม่ต้องถึงกับงอเข่านะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภารกิจครบทั้ง ห้า วันในการดูแลรูปร่างเพื่อความ Fit Firm กับ Ultrapro และ Zemax นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้รับประโยชน์และนำไปทำตาม อย่าลืมนะครับ นอกจากออกกำลังกายแล้ว การพักผ่อนที่เพียงพอ รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ และเสริมด้วยสารอาหารประเภทโปรตีน ถือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนที่อยากเพิ่มกล้าม และต้องการดูแลรูปร่างที่กระชับได้สัดส่วนครับ เพราะสุขภาพและรูปร่างที่ดีไม่มีขายที่ไหน แต่คุณสร้างได้ด้วยตัวเองครับ
MEGA We care.